ต้าขี่แรงเกินไป
ขี่แรงเกินไปแล้วยังไงต่อ
ก็ต้าหิว
ต้าหิว ขอกินข้าวเหนียวก่อนต้าเหนื่อยใช่ไหม อ่าสวัสดีนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่สนามลูกปั่นเจริญสุขมงคลจิตกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พาน้องชีต้ามา ลองสกูตเตอร์สองล้อนะคะ อืม เย้ ดูสิ ขาลอยได้นานมากเลย อุ้ย ได้ไม่มองทางใช่ไหม
เอามา
อ่ะไปเลย ไหน อ่ะดู อ่ะ โอ้โหย ว้าว เลี้ยวได้ด้วย
Two leg. Look at daddy, two leg.
โอเคได้ครับ ไหนดูซิ
เอ๊ะแล้วเกินนะดู
อ่ะ พักเหนื่อยก่อน อ่ะเดี๋ยวต้าสองขาได้แล้ว เดี๋ยวต้าไปดูตรง slope ไหม ไปตรง
ใจเย็นใจเย็น
ฮะเลยนะ
ต้าขี่แรงเกินไป
ขี่แรงเกินไปแล้วยังไงต่อ
ก็ต้าหิว
ต้าหิว ขอกินข้าวเหนียวก่อน ต้าเหนื่อยใช่ไหม ต้าทำไมนะ ขอกิน
เอาชิ้นไหมเอาลูกชิ้นไหม
ขอกินข้าวเหนียวก่อนทำไมนะ
เพราะว่าต้าขี่แรงแล้ว
โอ้ยเหนื่อยอย่างนี้เลยเหรอ ถ้าย่องเชียว ขี่ทูเล็กได้แล้วเก่งมากเลยลูก
นี่ ถ้ามีระบายสีด้วยพี่เขาให้มา
อ๋อพี่เขาให้มาเหรอครับ อ๋อโอเค ตรงนู้นพี่เขาให้มา โอเค เขามีซุ้มขายสีนะคะ ก็เลยให้ชีต้ามา ไหนดูซิโชว์ โชว์มามี่ ว้าวอ๋อ โอเค เดี๋ยวกลับบ้านไประบายสีนะครับ อ่ะ
You want to go again? You want daddy to go with you? ไม่สนใจ ดูมันไม่สนใจ กูไปสองขาได้แล้วกูไปเองเลยดูสิ
อ่ะ ลองสนามคนเดียวแล้วนะคะ สกูตเตอร์สองล้อ ใช้เดียว
ตรงนู้นมี พี่เขาฝาฝาโบอยู่
อ้าวพี่เขาเป่า bubble เหรอครับ โอเค
ยุย ไอ ยุย
Thank you. นั่นน่ะไฟใคร สรุปเขาไม่ให้เล่นว่าวนะคะ
เล่นบ่ได้ค่ะ
พนักงานมาห้ามนะคะ ว่าไม่ให้เล่นว่าว ความฝันอีแม่สลายแล้วนะคะ ที่จะเอา ป้าต้า ต้า
แม่กำลังจะไปซื้อออนไลน์เชียว
ต้าเหนื่อยมากเลยเหรอ เหนื่อยไหม มันข้าวเหนียวเปล่าๆ เป็น ก้อนๆ
สบายจังเลย
นอนกินข้าวเหนียวกลางสนามหญ้าแล้วนะคะ ต้าไม่ไปเท้าเปล่าใส่รองเท้าก่อน ใส่รองเท้าก่อนชีต้า โดนทิ้ง รองเท้าโดนทิ้ง ไปเท้าเปล่านู่นแล้ว <laughs> ไปไกลๆเลยลูก
ชิต้าถูอีกวะ
<laughs> กีชิต้าทูอีกแล้ว โอเค go
โจรจับโจรดิจับโจร มาจับโจรเลยจับกับเพื่อน
โอเค
โจรอยู่ไหนนะอยู่นู่นแล้ว
เอาวิ่งไปจับเพื่อนสีพิงค์นู่นน่ะ วิ่งไปจับเพื่อนสีพิงค์เลย
ไม่เขาจะจับกับเพื่อนตรงนี้ เขาจะไปกับสีบูคนนี้
เอาไปจับสีบลู
โจรตามมาต้องรีบเร่งเครื่องหน่อยแล้ว
มาถึงก็ไปรู้จักเขา อยากไปเที่ยวกับเขา อยากไปเล่นกับเขา เล่นไล่จับกัน ไปเลยลูก พยายามจะทำอะไร ครับ อะไรนะ น้ำมัน โอเค เพื่อนเติมน้ำมันเหรอลูก
ต้าเหนื่อยใช่ไหมต้าว่าเล่นหวานเย็นมากเลยอะ ไปยังเดินกลับแล้วเนี่ย ดึกแล้ว Tomorrow we go to school ไง Tomorrow we go to school. Okay, one round, go one round.
อ่ะอ่ะไป โก้เลย อ่ะ ออกแรงหน่อย ออกแรงหน่อยอือ ไปกลับละ บายบาย
บ๊ายบายครับ
อย่าลืมติดตามชีต้าด้วยนะครับ
เอามาบอกว่าจะถอดให้บอก daddy ไม่จะทำหน้าบี้อย่างนี้ <laughs> ทำหน้าบี้มันก็ไม่ออกหรอก <laughs>